ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ความร่วมมือระหว่าง NRF กับ GTH ในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ย NRF เข้ามาลงทุนในบริษัท GTH นะคะ ก็ถือว่าบริษัท GTH เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ NRF นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือกันนะคะ ระหว่าง NRF กับ GTH นะคะ ก็คือเป็นการร่วมมือตั้งแต่การสร้างสรรค์ธุรกิจกัญชากัญชง แล้วก็รวมถึงกระท่อมด้วยนะคะตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะคะโดยความร่วมมือนี้มันจะไม่ใช่มีแค่NRF
ครับ
และ GTH เฉยๆนะคะ ก็จะมีในแง่ของการสนับสนุนทางด้านงานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นกัญชากระชงกระท่อมนะคะ ที่มาจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าทาง NRF และ GTH เนี่ยมีพร้อมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ แล้วเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เป็นข่าวดีเมื่อไม่นานมานี้เลยนะคะ เราก็จะมี Investor หน้าใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าตลาดของทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็คือบริษัท Australis นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ในอเมริกาเนี่ยรู้จักกันดีนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทลูกนะคะของบริษัท Aurora Cannabis นะคะ ซึ่งผู้บริหารก็คือคุณเทอร์รี่บูชนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าพ่อกัญชาใน USA เลยทีเดียวนะคะซึ่งจะเป็นบริษัทที่เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เป็น
ครับ
King of Cannabis นะคะของ USA ที่เข้ามาร่วมลงทุนนะคะ แล้วก็ถือหุ้นในบริษัท GTH เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภายใต้บริษัท GTH แล้วก็ การร่วมมือกันนะคะ ระหว่าง NRF และ GTH เนี่ยจะขยายต่อยอดเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ
เจอต้องหาที่จอดแล้วเจอ แสงเยอะๆแถวๆนี้แหละ
ในแง่ของการทำธุรกิจและ industry กัญชา
ใกล้แล้ว
กัญชงกระท่อม ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกการวิจัยการสกัดนะคะ
เออตรงนี้เจอ
ซึ่งดึงผู้มีความสามารถต่างๆนะคะ จากทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเข้ามาต่อยอดในแง่ของการสร้างสรรค์ หรือว่าการทำ Product Development ใหม่ๆเข้ามา หรือสารสกัดCBD นะคะ การทำ Pure CBD นะคะ หรือการทำให้ THC ต่ำ ซึ่งอันนี้จะเป็นทางฝั่งอเมริกาที่สามารถที่จะเป็น expert ในแง่ของการเข้ามา ร่วมในแง่ของการวิจัยแล้วการสกัดร่วมกับเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือเบื้องต้นของ NRF GTH แล้วก็บริษัท Australis ซึ่งเป็น King of Cannabis ของอเมริกาค่ะ
ครับเรียกว่ามาครบทั้ง3กอเลยนะฮะกัญชง
ใช่ค่ะครบ 3 กอทั้งกัน
กัญชาแล้วก็กระท่อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเรามองเห็นโอกาสตรงนี้ยังไงบ้างครับคุณณธิดาฮะ
คือโอกาสตรงนี้นะคะที่เรามองเห็นเนี่ยเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเราเผชิญกับสถานการณ์โควิดเนี่ยมา2ปีตั้งแต่ปี 2020 นะคะจนถึงมาถึงปี 2021 นะคะก็เห็นถึงในแง่ของเทรนด์ของตลาดโลกณปัจจุบันเทรนด์ของตลาดโลกณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเทรนด์ back to basic กำลังมาคำว่า back to basic คืออะไรกลับคืนสู่ธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติ
อืม
ความเป็นสุขภาพนะคะเทรนด์ของธรรมชาติและสุขภาพเนี่ยค่อนข้างเจริญเติบโตอย่างมากนะคะในช่วง
ครับ
2020 และ 2021 ในช่วงโควิด situation ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของทางผู้ประกอบการ แล้วก็ในแง่ของ NRF ที่กำลังที่จะ lead industry ของตัว cannabis hemp แล้วก็ตัวกระท่อมเนี่ยนะคะ เรามองว่าจุดแข็งเนี้ยเราสามารถที่จะเอาเทรนด์เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ สุขภาพ plant based เนี่ยเอาเข้ามานะคะ ต้มยำรวมมิตรไปกับธุรกิจของตัวกัญชา กัญชง แล้วก็กระท่อมได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างสารสกัดที่มีจากกัญชา
อืม
กัญชง แล้วก็กระท่อม อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
สารสกัด CBD ที่มาจากกัญชงเนี่ยช่วยเรื่องสุขภาพอะไรบ้างในแง่ของการเอาไปทำผลิตภัณฑ์อาหาร หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพก็จะได้ทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นอุปโภค แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็น บริโภค ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ตอนนี้ NRF เนี่ยก็จะมีการใช้สารสกัดของตัวใบกัญชงเนี่ยใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ตอนนี้ส่งออกทั่วโลกก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของทางฝั่ง NRF ก็คือตัวซอสพริกนะคะที่ชื่อแซบซูนะคะซึ่งซอสพริกตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนำขยายค่อยๆส่งออก
ครับ
ไปต่างประเทศ โดยประเทศกลุ่มโซนประเทศแรกๆเนี่ยก็คือกลุ่มโซนยุโรปแล้วก็กลุ่มโซนอเมริกาที่เรามีจุดแข็งอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติกลับมาถามตัวดิฉันเองว่าในแง่ของบริษัทที่ lead ในแง่ของ industry ของตัวกัญชากัญชงและกระท่อมเนี่ยเรามองถึงจุดแข็งคืออะไรคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
ที่มาจากกัญชงของไทย หรือสมุนไพรไทย หรือ plant-based จากเมืองไทย หรือธรรมชาติของไทยส่งออกต่างประเทศ รวมถึงขายภายในประเทศด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางฝั่ง NRF ทำและอย่างที่โชว์ให้ดูคือตัวซอสพริกตัวนี้ที่เป็น finish product ส่งออกต่างประเทศและทั้งซอสพริกแดงซอสพริกเขียวนะ
ครับ อืม
คะ ซึ่งก็เป็นตัวที่เป็น product hero ของทางฝั่ง NRF ตัวหนึ่งเลยค่ะ
ครับก็เรียกว่าเทรนด์ของสุขภาพนะฮะ
โดยผลิตภัณฑ์นี้ก็ใส่ตัว น้ำมันกัญชงเนี่ยเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งออกต่างประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะการนำจุดแข็งนะคะของตัวกัญชง
ครับ
สารสกัดจากกัญชง มา develop ให้เป็น product ที่สามารถที่จะใช้ได้จริงและส่งออกต่างประเทศค่ะ
ครับ